นะครับก็เป็น ไทย
บริเวณ backdrop นะคะด้านนี้นะคะ
จะขออนุญาตพี่ๆสื่อมวลชนนะครับครับข้างเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราสองคนจะขออนุญาตรับหน้าที่ท่านประธานรวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ
ค่ะซึ่งจะ
ขอบพระคุณท่านประธานนะครับและในโอกาสนี้อนุศาสนาจารย์ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับขอเรียนเชิญครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิ
สังฆังสรณ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรทิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยา
ปะทังสัมมาทิยามิ
มุสาวาทา
ของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย ขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธาน
เรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายไปที่จะสนับสนุนต่อยอดผลผลิตเมล็ดกาแฟพันธุ์อาราบิก้าที่ได้รับพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นผลผลิตของครูและนักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบญจมะ 1 ชุมชนดอย30,000 จังหวัดเชียงใหม่ ในการดำเนินงานเราได้รับความร่วมมือจาก True Coffee อย่างเต็มที่ในการให้คำปรึกษาแนะนำตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นที่คัดเลือกแหล่งเมล็ดกาแฟ การพัฒนาสูตรกาแฟและเครื่องดื่ม
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 จังหวัดเชียงราย นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดร้านปันรักคาเฟ่สาขาเชียงรายในวันนี้ให้มียอดขายเพิ่มมากขึ้น ทำให้รายได้จะกลับคืนเป็นสวัสดิการให้กับครูนักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบญจมะ 1และข้าราชการตำรวจในสังกัด กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 33 ร้านแห่งนี้ยังเป็นโอกาสที่จะรองรับ การทำงานของลูกหลานตำรวจ โดยสามารถเข้าไปเป็นบาริสต้าหรือพนักงานที่ร้านนี้ เป็นอีกทางเลือกของอาชีพได้ และจะเป็นพื้นที่สำหรับการขายสินค้าของครอบครัวตำรวจในจังหวัดเชียงราย หรือในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 5 ถ้าครอบครัวใดมีสินค้าก็สามารถนำมาขายได้ที่นี่
ต่อไปครับเรียนเชิญคุณกัมปนาทอนุกูลครับแห่งชาติและท่านนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจนะครับได้เป็นตัวแทนในการขอเรียนเชิญทุกท่านเดี๋ยวเราร่วมนับถอยหลังกันนะครับรวม 2 1 เรียนเชิญท่านประธานนะครับได้ตัดขอเสียงปรบมือนะครับ กราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมนะครับของพระเดช
นี่เดี๋ยวทางนี้นะ แก้ได้เลยได้เลยได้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 เข้าแบบนะ
ตอนนี้ไปถึงไหนอย่างไรบ้างครับ มีการสรุปผลการของคดีและมีการ สอบเขาเรียกว่าผู้ต้องหาไปแล้วกี่ปากด้วยกันแล้วก็เป็นพยานด้วยครับท่านครับ
ครับตอนนี้เอาคดีเมื่อวานก่อนแล้วกันนะครับ คดีของ ผู้กำกับวชิรานะครับ ยาวไทยสงฆ์ซึ่งผู้กำกับเบิ้มเนี่ย ที่เมื่อวานได้เสียชีวิตไปนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีได้เรียกผมไปที่รัฐสภาเพื่อมากำชับให้รีบ ทำคดีให้กระจ่างให้ได้เร็วๆนะครับ เพราะไม่อยากให้ เกิดความสับสนขึ้นมาในหมู่ของพี่น้องประชาชนนะครับ ผมแล้วก็ท่านได้แสดงความเสียใจ ให้กับการสูญเสียในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานผม ได้สั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1นะครับ ได้ไป ดูสถานที่เกิดเหตุด้วยตนเองนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้จากการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงตอนนี้นะครับ เราก็ได้หลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือผลการชันสูตรนะครับจากแพทย์นิติเวชนะครับ แล้วก็ของ กองพิสูจน์หลักฐานรวมทั้ง พนักงานสอบสวน แล้วก็พนักงานสืบสวนของตำรวจภูธรภาค 1นะครับ ทั้งหมดทั้งระดับภาคระดับจังหวัด ซึ่งร่วมกันมาทำงานร่วมกันนะครับ เราก็ได้เห็นไทม์ไลน์นะครับว่า ก่อนเกิดเหตุนะครับ ท่านผู้กำกับวชิราเนี่ย ท่านได้ไปทานข้าวกับเพื่อนนะครับ และซึ่ง ลักษณะที่เราได้พบเห็นจาก คำบอกเล่านะครับ การสอบเพื่อนนะครับ ก็คือเป็นลักษณะที่มีความเครียดนะครับ ยังไม่ได้ เหมือนกับทานข้าวไม่ค่อยลงนะครับ เรื่องบ่นเรื่องเครียดนะครับ ที่ทำให้ สารวัตรแบงค์เสียชีวิต แล้วก็เกิดจากความเครียดที่อาจจะมี ข่าวมาต่างๆนะครับ ซึ่งก็ เพื่อนๆก็บอกว่าให้พักที่นอนที่โรงแรมก่อนนะครับ ก่อนกลับบ้านในตอนเช้า แต่ปรากฏว่า ตอนตี 4ประมาณตี 4ก็ได้เห็นว่า มีออกมาจากโรงแรมนะครับ เพื่อนั่งแท็กซี่กลับไปที่บ้านนะครับ บ้านพักที่คูคต เราก็ได้เห็น กล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านนะครับ ว่าเข้าไปตั้งแต่ตี 4:51และเนื่องจากว่ากุญแจเนี่ยคงจะติดอยู่ที่รถของตัวเอง แต่ตัวเองมาแท็กซี่ ก็เลยต้องปีนเข้าไป แต่ก็กดรหัสเข้าไปนะครับ เมื่อกดรหัสเข้าไปแล้วอีกประมาณ4 นาทีนะครับ ก็ได้ยินเสียงปืนจากกล้องวงจรปิด ภาพและเสียงจากข้างบ้านนะครับหนึ่งนัดนะครับ ซึ่ง หลังจากนั้นแล้วนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ก็มีลูกน้องด้วยเพื่อนด้วยที่ติดต่อไม่ได้ก็เลยไปดูที่บ้านนะครับ พบว่า มีการเสียชีวิตที่บ้านพักนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะครับ ของพนักงานสอบสวนก็ดีจากพถ.ก็ดีนะครับ ทุกอย่างก็เจอสมว่าไม่มีร่องรอยไม่มีอะไรต่างๆ และกล้องวงจรปิดก็ยังไม่มีก่อนเกิดเหตุ หรือหลังเกิดเหตุก็ไม่มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวในบ้านนะครับ ก็จากหลักฐานจากการเก็บเขม่าวดินปืนในระบบเครื่องมือที่ทันสมัยของพถ.เมื่อเช้านี้ก็พิสูจน์ทราบมาแล้วว่า พบเขม่าวดินปืนอยู่ในมือทั้งสองข้างนะครับ ของ ผู้เสียชีวิตนะครับ จำลองสถานการณ์เชื่อว่าเกิดจากการใช้มือขวานะครับ แล้วก็ใช้มือซ้ายประคองนะครับยิงตัวตายนะครับ ซึ่งหลักฐานต่างๆนี้ก็ โดยกล่าวโดยสรุปคือณขณะนี้ก็คือน่าเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
ในส่วนของ
สาเหตุก็เกิดจากความเครียดนะครับ
ครับผมในขณะเดียวกัน
ครับท่านครับที่โลของที่ทำความสะอาดนะฮะ มันจะทำความสะอาดเองหรืออัตโนมัติ
เป็นอัตโนมัติ เป็นอัตโนมัติครับตั้งเวลา
แสดงว่าแกเปิดไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นการตั้งเวลาครับ
ครับในส่วนมือถือนะยังไงฮะมือถือที่ว่าไปพบสัญญาณที่บางนาเขาไปฝากลูกน้องไว้แล้ว
อันนี้ยังตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเราพบว่า ลักษณะการเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวนะครับแล้วก็จาก หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ดีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดก็ดีหลักฐานจากร่องรอยต่างๆและกระทั่งพยานที่ไปเห็นเหตุการณ์ต่างๆก็ยังเป็นสอดคล้องต้องกันนะครับว่าเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตายครับ
กระสุนกี่นัดครับ
หนึ่งนัดครับ
หนึ่งนัด
เป็นปืนของเจ้าตัวเองครับ
ตกลงว่าตอนที่แกก่อนเสียชีวิตแกเปิดตัวนั่นไว้เลยใช่ไหมครับ
คือได้จะเปิดไว้ก่อนนะก่อนอาจจะเปิดไว้ก่อนที่ออกจากบ้านไปนะครับไปทานข้าวนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรนะครับ
ลักษณะท่าทางการตายแกเป็นลักษณะไหนครับ
ก็เป็นลักษณะที่บอกให้จำลองเหตุการณ์จากการพบพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับว่าเป็นการใช้มือทั้งสองข้างนะครับ
นั่งยิง
ครับนั่งยิงครับ
ยิงขมับขวา
ท่านสาเหตุที่กรณีที่เขายิงตัวเนี่ยคือเนื่องจาก
คือสรุปง่ายๆคือความเครียดนะครับ คือเขาก็บ่น
ไม่ได้เกี่ยวกับสวยสติกเกอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คือเขาก็บ่นมาก่อนที่ตอนเย็นนะครับว่า เขาก็อาจจะเสียใจที่สารวัตรแบงค์เสียชีวิตนะฮะ ซึ่งเขาก็เองก็เป็นผู้บังคับบัญชาด้วยแล้ว เขาก็ยืนยันกับเพื่อนว่าณขณะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เอาปืนไปนะครับเขาก็พอมีการยิงกันแล้วเนี่ยโดยหน่องแล้วเนี่ยเขาก็รีบเอาสารวัตรแบงค์กับ รองผู้กำกับอีกคนหนึ่งไปที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งก็มีภาพ วงจรปิดที่โรงพยาบาลว่าเขาเป็นคนเอาไปจริงนะครับ เอาตัวของ คนเสียชีวิตสารวัตรแบงค์ไปที่โรงพยาบาลนะครับเพื่อรีบให้ไปหาหมอนะครับ แล้วคำให้การเขาก็ให้การไว้หมดแล้วว่าหน่องเป็นคนยิงนะครับหลายนัดนะครับ
ส่วนตัวท่านคิดว่ามัน
ครับแล้วตอนนี้ในเรื่องของคดีครับคืบหน้าไปถึงไหนนะครับเรามีการสอบไปแล้วกี่ปากอย่างไรครับ
คือคดีนี้ก็คือก็มีหลักฐานที่ อย่างที่ท่านผมได้มอบหมายท่านรองสุรเชษฐ์ไปดำเนินการนะครับก็เชื่อมั่นว่าคดีเนี่ยมีความคืบหน้าแล้วก็มีหลักฐานที่เพียงพอที่จะดำเนินคดีทั้ง กำนันนะครับ
เรามีการแจ้งเพิ่มไหมครับหมายถึงว่ามีการออกหมายจับเพิ่มไหมครับ
ออกหมายจับเพิ่มไหมครับท่านครับ
ไม่จะเพิ่มใครฮะ
ในผู้ต้องหาในส่วนของคดีนี้ครับท่านครับ
ณตอนนี้ยังครับเพียงแต่ว่าคดีหลักในคดีฆ่าเนี่ยก็มี2คนนะครับคดีที่เกี่ยวข้องที่อาจจะเป็นการไม่ช่วยเหลือหรือละเว้นต่างๆก็มีอยู่6คนนะครับตอนนี้นะฮะ เบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คง
ท่านครับเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ตรวจสอบเปิดได้ยังครับ
ใช่ครับ
ก็เห็นว่าเปิดได้นะครับก็เดี๋ยวจะให้รายละเอียดก็อยู่ที่ตอนนี้เราก็จะตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวนมาคดีหลักทั้งหมดเนี่ยเราก็โอนไปที่กองปราบแล้วนะครับ
จะมีการแถลงเรื่องภาพในเซิร์ฟเวอร์ไหมครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีทางท่านรองสุรเชษฐ์ก็เป็นหัวหน้าคณะทำงานเรื่องนี้นะครับ
จะแถลงภาพในเซิร์ฟเวอร์ไหมครับ
ถ้าครับ
อะไรนะครับ
จะแถลงภาพในเซิร์ฟเวอร์
คงเดี๋ยวต้องคงดูให้รายละเอียดต่อไปนะครับ ได้รับมอบหมายบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเป็นห่วงท่านไม่อยากให้ เกิดข้อสงสัยในประเด็นที่เรื่องของการเกิดเหตุขึ้นที่ของผู้กำกับนะครับว่า เป็นฆ่าตัดตอนหรือฆ่าตัวตายต่างๆตอนนี้ก็สรุปค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะครับ
ถ้าเมื่อวานที่มีการข่มขู่นักข่าวครับ ได้มีการตรวจสอบหรือยัง
อันนี้ผมยังไม่ได้ไปตรวจสอบละเอียดนะครับขอเวลาตรวจสอบแล้วกันนะครับ
ครับไงก็ขอขอบคุณนะครับครับขอบคุณครับทุกคนครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ การนี้ขึ้นมาก็ไม่อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับของผู้ใต้บังคับบัญชานะครับเมื่อวานผมก็ได้มอบหมายให้ท่านรองต่อศักดิ์ไปเป็นพระราชเป็นประธานในพระราชทานส่วนผมติดภารกิจของเรื่องของประชุมเหล่าทัพนะครับก็เลยได้มอบเงินไปนะครับก็รู้สึกเสียใจกับสารวัตรแบงค์ด้วยแล้วก็มีเหตุกับผู้กำกับ สองทางหลวงด้วยนะครับ
ถ้าครับที่กรณีที่เป็นโพสต์ที่ว่าจะไปชิงตัวกำนันอันนั้นเป็นโพสต์อวตารหรือว่าเป็นยังไงครับ
อันนี้ไอ้เรื่องโพสต์ต่างๆที่เป็นลักษณะข่มขู่ของกลุ่มกำนันนี่ผมตรวจสอบจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7เขาบอกว่าเป็น พวกอวตารนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงยังไงเราก็จะดำเนินคดีต่อไปนะครับครับ ขอบคุณครับ